ดีครับผมบรรยากาศยามเช้าที่บริเวณท่าน้ำปากเกร็ดรอขึ้น รถสาย 505 ตี 5กว่าๆครับผมจะเข้าไปสีลมตัวนี้รู้แล้วเส้นทางประหยัด จาก ปากเกร็ดเข้าสีลมมาเส้นไหนเราไม่ต้องไป รอเวลารถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ เดี๋ยวรถไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็จะลดราคาไม่รู้มันแพงเนาะ ธุรกิจ เราอันนี้พูดไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจถึง ระบบเขา ดีครับผมบรรยากาศยามเช้าที่บริเวณท่าน้ำปากเกร็ดรอขึ้น รถสาย 505 ตี 5กว่าๆครับผมจะเข้าไปสีลมตัวนี้รู้แล้วเส้นทางประหยัด จาก ปากเกร็ดเข้าสีลมมาเส้นไหนเราไม่ต้องไป รอเวลารถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ เดี๋ยวรถไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็จะลดราคาไม่รู้มันแพงเนาะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 อากาศเย็นสบายๆช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวของเมืองไทยแล้วพี่น้องกรุงเทพมหานครก็ได้รับลมหนาว เย็นสบายๆ ตื่นเช้ามารับอากาศกันนะครับผม รอรถเมล์สาย 505 ถ้าสายกว่านี้รถมันจะติดก็เข้าลำบากก็ตื่นแต่เช้าหน่อยหนึ่งก็ สบายใจครับผมไปถึงแต่เช้า ไม่ใช่สายนี้ไม่ใช่ วับ ตอนนี้รถเมล์สาย 505 ที่แอดมินนั่งอยู่ก็ลงมาจาก ทางด่วนและเข้าสู่ถนนพระราม 4 ลงทางด่วนตรง สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปถึง สีลม ตรงแยกเชื่อม สวนลุมเดี๋ยวก็เลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมแล้วครับผม เลี้ยวขวาตรงถนนสีลมแล้วครับผม แต่แอดมินก็จะไปลงโน่นแหละใกล้ๆวัดแขก บรรยากาศยามเช้าที่ถนนสีลม บอกได้เลยรถสายนี้จากปากเกร็ดมาสีลมสะดวกสบาย สะดวกสบายกว่ารถไฟฟ้าบางทีก็ เราไม่ค่อยได้นั่งหรอกครับที่นั่งก็น้อย ยิ่งช่วงเวลาเร่งด่วนยืนเบียดกันอยู่บนรถไฟฟ้านะ นี่สบายมากเลยครับผมจากปากเกร็ด 505 เดี๋ยวต้องมาเช้าหน่อยนะ มาสายรถติด เมเรียบร้อยแล้วครับผมต้องอยู่ที่ถนนสีลมแล้วฮะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม